สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการล้างนะครับ จากอุตสาหกรรมเข็มเดี่ยวนะครับ ดูก่อนล้างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดูสภาพก่อนล้างนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแกะ อะไรออกมาล้างยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะถอดที่ปรับด้ายออกก่อนนะครับ จำไว้ด้วยนะครับว่าถอดมายังไงนะครับ ผมจะถอดตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ กาดคันกระตุกได้นะครับ นี่ครับ ผมจะถอดฝาหน้านี้ออกนะครับ ถอดฝาหน้านี้ออก ครับ มาดูกันนะครับว่ามันเลอะแค่ไหนนะครับ นี่ข้างในนะครับ เดี๋ยวมาล้างกันนะครับ ผมจะถอดแป้นครอบฟันออกนะครับ ถอดแป้นเลื่อนออกด้วยนะครับ แป้นเลื่อน แป้นเลื่อนนะครับ แป้นครอบฟัน กระโหลกออกนะครับ กระโหลกจักรออก ถอดน็อตกดตีนผีออกนะครับ เราจะถอดมาได้แบบนี้นะครับ เอาสปริงออกเลยนะครับ สปริง ผมจะถอดลูกยางนี้ออกนะครับ ลูกยางตรงเสาเข็มนะครับ แล้วผมจะหาผ้านะครับผ้าปิดรูนะครับปิดรูเสาเข็มนี่ครับถ้าน้ำเข้าไปมันจะออกยากนะครับผมไม่อยากให้น้ำเข้าไปนะครับ ตรงรูเสาเข็มนะครับ เอาผ้าปิดไว้เลยนะครับ อุดไว้เลยอุดไว้ก่อนนะครับ แน่นๆเลยนะครับ ไม่ให้น้ำมันเข้าไปนะครับเพราะว่าน้ำมันจะออกยากมันจะแห้งจักรมันจะแห้งยากนะครับ แล้วก็ ตรง เสาตีนผีนะครับตรงเสาตีนผีก็มีรูนึงนะครับเราก็จะปิดเหมือนกัน เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปนะครับ ปิดรู เพราะน้ำมันเข้าไปแล้วมันจะออกยากนะครับ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างมาดูข้างล่างกันนะครับดูอ่างน้ำมัน อ่างน้ำมันผมก็จะล้างนะครับ เห็นไหมมันเลอะ นะครับ เสาเข็มไอ้เสาตั้งได้ผมก็จะล้างนะครับที่กอได้นะครับผมก็จะถอดล้างนะครับ เดี๋ยวเราเอาหัวไปวางไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะล้าง เรามาถอดอ่างน้ำมันกันนะครับ อ่างน้ำมันมันก็จะมีตะปูล็อกไว้นะครับ จะมีตะปูล็อกไว้ตรงขอบ เราก็ต้องถอดตะปูออกก่อนนะครับนี่ เห็นไหมครับ เอามือลูบดูได้นะครับว่าหัวตะปูมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็แงะออกมานะครับ ทั้งหมดแล้วเราก็ถอดขึ้นมาได้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราเอาน้ำมันเก่าไปทิ้งก่อนนะครับน้ำมันเก่าเพราะว่ามันเลอะเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ถ้าน้ำมันเราเยอะเราถอดตัวนี้ออกได้นะครับ ตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมคลายไม่ออกนะครับ ถ้าเราคลายน็อต <coughs> ตัวนี้ออกปุ๊บน้ำมันก็จะไหลออกด้านล่างนะครับ เห็นไหมน้ำมันก็จะไหลออกด้านล่างเราก็หาอะไรรองนะครับ เราจะได้ไม่ถอดแต่อันนี้ผม มันแน่นมากเลยนะครับมันออกไม่ได้ผมก็เลย ยกทั้งอันเลยนะครับเอาน้ำมันเก่าไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวมาล้างกันนะครับ เสาตั้งได้ผมก็จะถอดไปล้างนะครับ น็อตมันก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ที่กอได้ด้วยนะครับ ที่กอได้นะครับ ก็ถอดล้างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างโต๊ะด้วยนะครับ จะทำความสะอาดโต๊ะด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราจะล้างยังไงนะครับ ส่วนที่เราจะล้างกันนะครับ ล้างหัว อ่างน้ำมันแล้วก็อะไหล่จักรนะครับ เราก็เอาน้ำ ล้างก่อนนะครับ ค่อยใช้น้ำยา เราจะยกจักรขึ้นแบบนี้นะครับ ช่วงเฟือง ตรงปั๊ม น้ำมันนี่เราจะไม่ฉีดนะครับ เราจะฉีดด้านล่างนะครับ เราจะล้างด้านล่าง มาล้างอ่างน้ำมันกันนะครับ เราจะไล่คราบสกปรกด้วยน้ำออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำยาล้างจักรของผมนะครับ ไม่ต้องขัดไม่ต้องถูก็ได้นะครับ แต่ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีก่อนนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เอาเฉพาะช่วงล่างนี้นะครับ ตรงหัวนะครับ เอาให้ทั่วเลยนะครับ ทิ้งไว้5 นาทีก่อนนะครับ แบบนี้ เอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้5 นาที ครบ5 นาทีแล้วเราลองมาล้างกันนะครับ ฉีดเลยนะครับ ขอล้างน้ำยาอีกรอบนึงนะครับฉีดน้ำยาทิ้งไว้อีกรอบนึงนะครับ เรามาล้างในอ่างน้ำมันกันนะครับ ล้างอ่างน้ำมันกัน อ่างน้ำมันผมก็ขออีกรอบนึงนะครับ ฉีดทิ้งไว้เฉยๆนี่นะครับฉีดทิ้งไว้ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาล้าง พวกอะไหล่กันนะครับ เราก็ฉีดน้ำมันทิ้งไว้ก่อนนะครับอีกแป๊บนึงอีก5 นาทีนะครับ เราก็มาล้างอะไหล่กันก่อนนะครับล้างอะไหล่กันก่อน เราไม่ต้องขัดต้องถูอะไรนะครับแค่เอาน้ำฉีดนะครับ ทิ้งไว้5 นาที แล้วก็แค่เอาน้ำฉีดนะครับ ใครอยากได้น้ำยาก็ทักมานะครับ จากคุณก็จะสะอาดน่าใช้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาละฉีด อ่างน้ำมันนะครับ ล้าง ถ้าใครไม่มีปั๊มแรงดันก็ใช้ น้ำประปาก็ได้นะครับน้ำสายยางฉีดเลยนะครับ ก็จะสะอาดแบบนี้นะครับ ขอบอ่างน้ำมันก็จะมีลูกยางมี ยางซับอยู่นะครับ เราต้องตากแดดให้ยางซับนี้แห้งนะครับ ตากแดดให้ยางซับนี้แห้ง แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดกันนะครับ ล้างหัวจักรอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้ ในช่องนี้ผมจะไม่ฉีดเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปในหัวจักรนะครับ ผมจะไม่ฉีดเข้าไปนะครับ ผมล้างเฉพาะช่วงล่างนี้นะครับ เฉพาะช่วงล่างนี้นะครับ ตรงนี้มันจะแห้งยากนะครับ ผมเอาแค่นี้นะครับ ล้างเสร็จเราก็มาเป่าคราบน้ำกันหน่อยนะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เรามาเป่าคราบน้ำให้มันหมาดๆหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตากแดดกัน เราก็เอามาตากแดดไว้ให้แห้งนะครับ สักวันสองวันนะครับ เราถึงจะประกอบใช้งานได้นะครับผมอยากให้ มันแห้งจริงๆ แห้งสนิทเลยนะครับ แล้วก็มาตากไว้แบบนี้นะครับ ตากแดดไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบ นะครับ รอให้ ยางขอบอ่างน้ำมันนะครับ ยางขอบน้ำมัน ให้แห้งสนิทจริงๆนะครับ น้ำกับน้ำมันไม่เข้ากันนะครับ เรามาดูความสะอาดกันนะครับ ว่ามันสะอาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขาโต๊ะอะไรก็ล้างได้นะครับ ขาโต๊ะนี้ผมล้างไว้แล้วนะครับ ขาโต๊ะแต่ มอเตอร์ผมไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวน้ำจะเข้ามอเตอร์นะครับ ผมล้างแต่ขากับทำความสะอาด พื้นไม้นะครับ ก็น่าใช้แบบนี้นะครับ ขาอะไรก็ล้างได้นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใคร อยากได้น้ำยาล้างจักรนะครับ ทักมาได้นะครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ สวัสดีครับ